วันนี้พ่อครัวของเราจะทำผัดพริกแกงถั่วนะคะทุกคน ถั่วอีกแล้วค่ะวันนี้ <laughs> มาสุดท้ายแล้วมาสุดท้ายแล้วนะ
ใช่
เออ อ่ะ เออโอเค
อย่ามาใกล้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีกลิ่นกับข้าว
สูงอยู่
จะอยู่นด มันไม่ควรจะมาแล้วก็
ก็อยากจะทำคอนเทนต์นะคะ
ควรจะปิดห้อง ไม่ได้ปิด
ปิดแล้วห้องอ่ะปิด คั่ว แล้วแม่เอาพริกแกงลงก่อนเหรอ
ก็น่านี่มันสูตร
สู
ไอ้พวก
ตรอะไร
สูตรหมู่บ้านนี่แหละ เขานิยมกันตอนยุคสมัย
สูตรของพี่เองหรือเปล่า
ก่อน
สูตรไหหลำเหรอ
ประมาณนี้แหละครับสูตรหำไหล FC ว่าไงครับสูตรหำไหล
เป็นตะบอยากเนาะ เป็นสูตร เป็นตะบอยากกินเนาะ
FC ว่าไงครับสูตรหำไหล เคยเห็นกันไหม ถาม FC ดิรู้จักไหมสูตรหำไหล
ตั้งชื่อให้หน่อยนะคะพ่อครัวอะไรดี
เนี่ยเขาบอกว่าขายความบ้านๆไม่ใช่หรอ
เชฟ กระทะห้างก็มาแล้วก็มีแล้วนะนี่เชฟอะไรอ่ะ เอียงกระทะมาฝั่งนี้หน่อยค่ะจะได้เห็นชัดๆ
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำอีกอ่ะ
เชฟผีกระทะหรือเปล่า
เชฟผีผ้าห่ม
มาแล้วนะ โอ้ทำกับข้าวท่ามกลางสายฝน โอ้ ดูวิวหลังครัวดีคะ โห มีภูเขาด้วยนะ ธรรมดา คั่วลงไป ซอสหอย จะจับหูกระทะหน่อย
นี่คือสูตรโบราณครับ
ไปอีกไหมคะ ปิดฝาอ่ะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวรอสุกแล้วเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาพาชมวิวหลังครัวนะคะทุกคน นี่ฝนตก มองไปไกลๆก็จะมีภูเขานะคะระดับสายตา หลังฝนตกก็จะมีหมอกปกคลุม บรรยากาศ ดีแสนดี ว้าว เสร็จแล้วปะอ้าย ชิมหรือยังเป็นไงคะรสชาติ
รสชาติยังไม่ต้องชิมก็รู้ว่าอร่อยมันเป็นสูตรดั้งเดิมแล้ว
อ๋อ
โบราณครับ
จำสูตรได้นะ โอเค
แต่โบราณ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวพร้อมรับประทาน ได้กินข้าวนำกันเด้อ เสร็จแล้วนะคะทุกคนผัดพริกแกงถั่วหมูนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ